ทุกคนครับเราจะไปตามหาสิ่งนี้กัน อันนี้คือลูกผลไม้ชนิดหนึ่งนะฮะลูกของต้นไม้อย่างหนึ่งแต่ดูด้านในสิฮะ คล้ายอะไรเอ่ย และสิ่งนี้ภาษาเขมรเขาเรียกว่ากระนุยขโมย หรือภาษาไทยเรียกว่าต้นลูกของต้นโยนีปีศาจนะฮะหรือต้นหีผีนั่นเอง เขาบอกว่าเป็นไม้หายากพบได้เฉพาะในประเทศไทยและขึ้นเฉพาะดินภูเขาไฟเก่านะฮะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมชาวชิกำลังจะเดินทางพาทุกคนไปที่จังหวัดหนึ่งนะฮะ จังหวัดนั้นก็คือมีชื่อว่าเมืองแปะ นี่แหละเป็นสาเหตุที่ผมจะต้องมายังเมืองแปะอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือมาตามหาต้น โยนีปีศาจนั้นนั่นเอง เมืองแปะอยู่ที่ไหนนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะฮะว่าที่นั่นคือที่ไหน แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ จุดพักรถบริเวณริมเขื่อนลำตะคองนะฮะข้างหลังที่เห็นนั้นก็คือมอเตอร์เวย์สาย 6 ที่ยังสร้างแล้วยังไม่ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการนั่นเองนะฮะอย่างน้อยก็เอาไว้ใช้บังแดดเวลาขับรถตอนกลางวันได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยนะครับทุกคน นั่นเองมอเตอร์เวย์สาย 6 แล้วเดี๋ยวให้ดูเขื่อนลำตะคองนะฮะ และด้านนี้ก็คือบรรยากาศของเขื่อนลำตะคองนะฮะตอนนี้ผมยืนอยู่กลางแดดก็จริงแต่ตอนนี้ ลมเย็นมากๆเลยฮะตรงนี้พักรถสักหน่อยก่อนจะเดินทางต่อไปยังเมืองแปะนะฮะ ทุกคนครับตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเมืองแปะเมืองที่ผมพูดถึงนะที่นี่นั้นเขามีทั้งสิ่งที่ทันสมัยและมี ประวัติศาสตร์อันยาวนานมาตั้งแต่สมัยยุคโอ้โหพุทธศตวรรษที่ 16 17 เลยนะฮะเก่าขนาดนั้นเชียวและที่นี่ก็เป็นที่ยืนยันว่าคนไทยก็อยู่ที่นี่นั่นแหละฮะ ต่อเนื่องจากที่ลำปางที่ผมให้ดูว่าเมื่อ 500,000 ปีที่แล้วคนไทยก็อยู่ที่นี่แล้วหลังจากนั้นมาหลังคนไทยอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูแหล่งที่ยืนยันว่าคนไทยก็อยู่ที่นี่นะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอ้โหทุกคนครับที่นี่ปั๊มอเมซอนเอ้ยไม่ใช่ปั๊มปตท.มีอเมซอนที่นกแก้วตัวใหญ่กว่าคนถึง3 เท่า ดูนะฮะเมื่อเทียบกับขนาดของตัวคนแล้วมันตัวใหญ่กว่าคนถึง3 ถึง 4 ถึง 5 เท่าเลยนะฮะนี่ ที่นี่นกตัวใหญ่จริงๆผมยังไม่เคยเห็นนกตัวใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยเดินทางมาก็หลายที่แล้วนะฮะโอ้โหใหญ่จริงๆ
Check
ทุกคนครับและตอนนี้ผมก็มาถึงเมืองแปะแล้วนะฮะ เมืองแปะนั้นเป็นชื่อของจังหวัดจังหวัดหนึ่งใน ประเทศไทยนะฮะเป็นชื่อโบราณของเขา นั่นก็คือจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะฮะ และต้นที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นี่ก็คือต้นแปะหรือเป็นชื่อที่มาของชื่อเมืองแปะซึ่งเมื่อก่อนนั้นเมืองนี้มีต้นไม้ชนิดนี้ อยู่เยอะเลยนะฮะ และตรงนี้นี่ก็มีอยู่เยอะจริงๆนะครับ นี่ด้านหลังมีแต่ต้นแปะนะฮะนี่นะครับใบต้นแปะ เป็นต้นไม้ที่สามารถนำมาทำเป็น ไม้ดัดไม้ประดับอย่างนี้ได้อย่างสวยงามเลยนะฮะ ทุกคนครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ นี่นะฮะที่นี่ก็คือสถานีรถไฟบุรีรัมย์นั่นเองนะครับที่นี่มี สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือลูกชิ้นยืนกินคนที่ทำให้มันดังนั้นก็คือ ลิซ่าแต่จริงๆเขาก็ดังด้วยความอร่อยของเขาอยู่แล้วนั่นแหละฮะ ไปกันครับ นี่เลยนะครับ ร้าน จะอยู่ตรงนี้เลยฮะหน้าสถานีรถไฟ และมีป้ายลูกชิ้นยืนกินชัดเจน จอดรถสะดวกสะดวกที่หน้าสถานีเลยฮะมีเข้ามาก็ได้กินลูกชิ้นเลยฮะ นี่มันดงลูกชิ้นทอดเลยครับทุกคน อ้าวนี่มีรูปลิซ่าด้วยฮะ เป็นลูกชิ้นที่ทอดแบบพองๆกรอบๆแล้วมาเสียบไม้นะฮะ โอ้เดี๋ยวเขาดูกันครับ วันนี้มีแบบเอาไปทอดเองที่บ้านด้วย
ค่ะมีแบบชุดละ100ค่ะแถมผักแถมน้ำจิ้ม
โอ้ครับพรุ่งนี้เปิดกี่โมงอะครับ
พรุ่งนี้เปิดประมาณโมง2 โมง
2 โมงเช้าครับ ครับ เดี๋ยวว่ามาตอนเช้าเพราะเดี๋ยวกลับพรุ่งนี้ ครับ เรามาสำรวจกันสัก 2-3 ร้านดีกว่าฮะลองซื้อไปชิมดูนะฮะว่ารสชาติลูกชิ้นยืนกินของที่นี่เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ไม้เท่าไหร่อะคะ ไม้เท่าไหร่คะ
6 ไม้ยี่
6 ไม้ยี่งั้นเอา อันนี้6 ไม้แล้วก็เอาแบบนี้6 ไม้ค่ะ เอาน้ำจิ้มหวานค่ะ
แยกนะคะ
แยกไปค่ะ
เจ้านี้เขาว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าต้นตำรับนะฮะ
เอา
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
งั้นเอาอย่างเงี้ยอร่อยดีเอานี้ปนกันได้ไหมคะอย่างละสาม
โอ้ แต่ที่นี่เปิดขายตั้งแต่กี่โมงครับนี่
6 โมงก็มา
โอ้
ประมาณ1 ทุ่ม
ถึงทุ่มหนึ่งนะครับ ลักษณะของลูกชิ้นยืนกินที่นี่ก็คือทอดพองๆอย่างนี้แล้วก็เสียบไม้
อันนี้เป็นทำเป็นทอดกรอบ
ครับ
ค่ะบางทีเขาผลิตเอง
โอ้ คือแต่ละร้านก็จะผลิตลูกชิ้นเป็นของตัวเองเอง
ร้านก็ผลิตเอง
อันนี้ของเจ้านี้ก็คือลูกชิ้นหมูทองดี นี่นะ
ใส่ในนี้เลยค่ะ เอากี่ไม้เลยคะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ร้านยายงอ
ค่ะ
คือชื่อคุณยายเองเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะคุณยายถ้าจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็กลัวเขาจำไม่ได้คุณยายขายตั้งแต่ไม้ละ2
อันนี้ยายงอ
บาท
โห
40 ปีมาแล้ว
40 ปีมาแล้ว
ตั้งแต่ลูกเล็กๆ 40 กว่าปี
แล้วเมื่อก่อนก็ขายอยู่หน้าสถานีรถไฟเนี่ยเหรอครับ
ไม่ขายอยู่ตรง ห้างทวีกิจแล้วก็ตลาดนัดหน้าอำเภอค่ะ
อ๋อ
เอากี่ไม้คะสาม
เอาหกไม้อันนี้สามไม้ค่ะ
จะพรุ่งนี้จะเอาประมาณกี่ชุดคะเดี๋ยวจะได้ซีลไว้ให้ทำให้
เอา
ไม่เสียแยกน้ำจิ้มนะคะ
แล้วนี่เราสามารถเอาไปใส่ช่องฟรีซเก็บไว้
ใส่ตู้เย็นได้ค่ะถ้าพักโรงแรมนะคะ
ได้นานไหม นาน
เอาประมาณกี่ชุด
หมายความว่ากว่าจะกลับลำปางมันจะต้องไปแช่ไว้ในตู้เย็นที่กรุงเทพหลายวันอยู่ ได้ไหมครับคุณยาย
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอยู่ได้ตั้ง4-5
เราฟรีซได้ไหมหรือว่าต้องแค่แช่เย็นเท่านั้นนะครับ
ถ้าฟิตเรามาทอดกินมันก็ได้ถ้าทอดขายมันจะไม่ขึ้น
อืม อ๋อแต่มันจะไม่ขึ้นแบบนี้
ถ้าเอาไปเกาหลีเดี๋ยวของยาย
ครับผม
แต่ ถ้าว่าทอดกินกันเองก็คือทำได้ไม่กี่วันก็คือแช่ตู้เย็นธรรมดามันก็ฟูออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
แช่ฟิตไปเลยแช่ฟิตไป
โอ้ครับ
เอารถยนต์มาก็ถ้าซื้อไปก็ใส่ข้างหน้าผู้โดยสารที่นั่ง
อ๋อ
เออ
เขาเอาไปเกาหลีทีละ40-50 ชุดเดี๋ยวเขาก็สั่ง
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเอาดีกว่า
เราเคยมา แล้วทอดยังไงให้มันขึ้น
เพราะไม่รู้โรงแรมที่พักเขาจะมีตู้เย็นหรือเปล่า
มีโรงแรมอ่ะมีทุ
เออ ทุกที่เนอะ
กร้าน แบบนี้เหรอ
เออทอดยังไงให้มันขึ้นฟูนานๆหนูก็รู้แล้วหนูทอดเองหนูว่ามัน
นี่ไง
อ๋อ
ไง
ทอดไม่ได้ทอดแล้วมันแตกนะคะอันนี้ไฟเบาๆนะ
ไฟเบา
ต้องไฟเบา
เราทิ้งไว้นานๆเนี่ยเหรอคะ
อัน นี้จะถ้าเหลืองครับเราก็ตักออกจะซีลขายชุดละ100 แล้วไปใส่หม้อร้อนก็ได้
ๆครับ ครับ
แบบนี้ อันนี้แบบกรอบเราก็เลยเร่งให้มันขายให้มีขายเมื่อเช้าไม่มีหมดเลย
ครับ
<laughs> ทอดยาก
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้ออันนี้ไป พรุ่งนี้คุณยายก็มาขายเนาะ
แต่เช้า 8 โมงเนาะ
ขายค่ะ 8 โมงมาทันอยู่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โทรสั่งได้ไหมเนี่ยแบบส่งสั่งออนไลน์ให้
ค่ะ ถ้าเบอร์ยายอยู่ข้างบนถ้าเบอร์ล่างของลูกสาวโทรเลย
083โทรสั่งได้
เออ
ค่ะ
สั่งได้ 08 083 365 8706
06 เพราะว่าเราสั่งนิ่มแล้วเราก็เสีย
ส่งนี่มันวันต่อ
เสียค่ากล่องคนซื้อต้องเสียค่ากล่องค่าส่ง
เออ
แล้วเราก็จะ เงินจะเพิ่มโอนให้ของได้เสร็จใบเสร็จอะไรส่งไปให้แล้วโอน
เออ
ถ้าเขาไปเกาหลีเขาก็เอาแบบนี้แหละแล้วเขาโอนให้ทีหลัง
โอ้ไปถึงเกาหลีเลย ขอบคุณครับ พอลูกชิ้นยืนกิน
Original คืออันเนี้ยเหรอ
original คืออย่างนี้อ๋อ
แล้วไอ้กรอบๆนี้ไม่ใช่ใช่ไหมนี่คือเราทำเพิ่ม
อันนี้แหละค่ะ อันนี้ตัวเดียวกัน
เอาตัวเดียวกัน
ใช่พอทอดแล้วมันก็จะฟูเป็นแบบนั้นไง
โอเค งั้นเอาแบบนี้แล้วกันเนาะเอา 20เอาร้อนๆนะ
ครับ หกไม้
อันรสอันนี้เนาะ
ค่ะได้
อันกรอบไหม
รอได้
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
แต่ขายเลยค่ะ อันนี้ใหญ่เลย
เมื่อก่อนก็ขายกันตรงนี้เลยเหรอครับหรือว่าย้ายมา
มาค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่ปี63ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนขายข้างล่างค่ะ
คือทางจังหวัดให้มารวมกันอยู่ตรงนี้ อืมก็สะดวกดีครับที่จอดรถเยอะดีและตอนนี้ก็กำลัง ยืนรอลูกชิ้นอยู่ภายใน โรงขายลูกชิ้นหน้าตลาดเอ้ยไม่ใช่หน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะฮะ โอ้ร้าน ขายลูกชิ้นนี่ ผมนับได้ เป็น10 ล้านเลยนะฮะนี่
ร้อนนะจ๊ะ
โหนี่ต้องใช้ไฟอ่อนๆเลยเนาะ
อันนี้แยกหรือราด
ราดเลยครับ
นี่ราดเลยนะคะ
ครับราดเลยครับ อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะไม่ได้อยู่ข้างในตัวสถานีนะครับแต่อยู่ด้านหน้าสถานีตรงหอนาฬิกาฝั่งตรงข้ามสถานีเลยนะฮะ มีบางแหล่งข้อมูลบอกว่านี่คือร้านที่น้องลอสอพูดถึงนะฮะ
มีหลายราคาค่ะ
เปิดวันไหนบ้างคะ
ทุกวันค่ะหยุดทุกวันค่ะ
เริ่มกี่โมงอะคะ
2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นโอเค ขอบคุณค่ะไม้ละ5 บาทเนาะค่ะ
เรามาชิมตัวลูกชิ้นกันดูนะฮะอันนี้ของเจ้าหนึ่งผมสุ่มมา ลูกชิ้นมีความกรอบนะครับ กรอบนอกนุ่มใน แต่ตัวเนื้อลูกชิ้นนั้นมีรสชาติ เค็มนำ หวานไม่ตามมา และเฉพาะตัวลูกชิ้นนะฮะ ส่วนเจ้านี้อันนี้เขาบอกน้ำจิ้มพริกเผา ดมกลิ่นน้ำจิ้ม กลิ่นน้ำจิ้มคล้ายๆกับ อาหารน้ำปลาหวานที่เรากินกับมะม่วงน้ำปลาหวานหรือ พวก กินกับสะเดาลวกอย่างนั้นนะฮะกลิ่นแบบนั้นเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันครับ เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยครับเจ้านี้ น้ำจิ้มมีความหอม มีความหวานรสชาติใกล้เคียงกับ น้ำปลาหวานแต่มี รสชาติและกลิ่นของน้ำพริกเผาเข้ามาอยู่ด้วยพอมาปนกับ ไอ้รสชาติลูกชิ้นที่มีความเค็ม แล้วก็ความกรอบ อร่อยเลยครับนี่ไม่ผิดหวังครับอร่อยทุกเจ้าเลยครับที่นี่มากินได้ทุกเจ้าเลยฮะผมบอกเลย สะดวกเจ้าไหนกินได้เลยครับ แต่ละเจ้าลูกชิ้นก็จะทำเองซะส่วนใหญ่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไปกันต่อฮะ จะไปที่ไหนนั้นเอาลูกชิ้นบังปากไว้กันการอุบา นะฮะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะกินข้าวไม่ลงซะก่อน ถ้าหล่อแบบณเดชน์นี่ผมจะเปิดให้ดูหมดเลยฮะ
มาถึงบุรีรัมย์แล้วแน่นอนนะฮะก็ต้องมาขอเติมพลังด้วยลูกชิ้นทอดยืนกินอันเลื่องลือชื่อของที่นี่ก่อนนะฮะก่อนที่จะออกเดินทางไปตามหาสิ่งนี้นั่นก็คือลูกโยนีปีศาจลูกนะรอเรือทำไมเนี่ย ลูกโยนีปีศาจหรือลูกหีผีนั้นมีชื่อเขมรว่ากะนุยขมอยด้วยนะฮะลูกนี้มีความเกี่ยวพันกับ นิทานพื้นบ้านของบริเวณถิ่นนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะนำมาให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปถัดไปกันนะครับ ส่วนบุรีรัมย์นั้นเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ น่าสนใจน่าท่องเที่ยวหลากหลายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเพณีศิลปวัฒนธรรมสำหรับคนที่มาจากต่างถิ่นต่างภาคอย่างผมนั้นรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับ ปราสาทหินที่ทางบ้านผมบอกเลยว่าไม่มีปราสาทหินลักษณะอย่างนี้อยู่นะฮะส่วนจังหวัดนี้นั้นบอกเลยว่าของกินนั้นก็เป็นอะไรที่เด็ดสุดๆนะฮะโดยเฉพาะเป็ดนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วฝากบอกเพื่อนๆของทุกๆคนด้วยนะฮะว่าช่วยเข้ามากด Subscribe เข้ามาชมคลิปของช่องชาวาชิเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งและเป็นกำลังใจในการก้าวเดินเพื่อทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันฮะ